ให้ชาวมอเตอร์ไซค์ต้องมีใบขับขี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆจาก Honda Safety Thailand นะคะ Honda เมืองไทยปลอดภัย ซึ่งเป็นหน่วยงานในการรณรงค์ส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัยของบริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัดนะคะก็เราเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเป็นการมอบสิทธิพิเศษผ่านไปทางผู้ซื้อรถจักรยานยนต์ Honda ในพื้นที่สิบจังหวัด รอบๆศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda นะคะไม่เอ่อไม่ว่าจะอยู่ในภาคเหนือเชียงใหม่หรือว่าภาคกลางของเอ่อกรุงเทพสมุทรปราการหรือว่าภาคใต้ภูเก็ตเนี่ยนะคะก็คือสิบจังหวัดรอบๆศูนย์เนี่ยก็สามารถที่จะได้สิทธิ์มาฝึกอบรมมาสอบหลักสูตรใบขับขี่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเป็นหลักสูตรใบขับขี่รถจักรยานยนต์หรือจะต่ออายุก็ได้นะคะเลือกเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda ทั้งสี่แห่งความพิเศษของโครงการนี้ก็คือสามารถโอนสิทธิ์ได้นะคะ ท่านที่ซื้อรถที่เชียงใหม่แต่ไม่สะดวกที่จะเรียนเองหรือมีใบขับขี่อยู่แล้วอยากจะให้ลูกให้หลานที่อยู่กรุงเทพมาเรียนที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda กรุงเทพก็สามารถทำได้นะคะมีความสะดวกห้าสะดวกที่มอบให้กับลูกค้าผู้ซื้อรถจักรยานยนต์ Honda อันแรกเลยเนี่ยสะดวกที่หนึ่งก็คือสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน My Honda Moto ง่ายแค่ปลายนิ้วนะคะสะดวกที่สองที่เรียนให้ทราบแล้วก็คือโอนสิทธิ์ได้จะโอนให้กับลูกหลานเพื่อนพี่น้องได้หมดเลยนะคะแล้วก็สะดวกที่สามก็คือใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเรามีสี่ศูนย์กระจายอยู่ทั่วประเทศสะดวกที่สี่มีระยะเวลาให้ถึงหนึ่งปีสะดวกเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นนะคะก็คือแล้วแต่สเกจ u ของแต่ละท่านเลยและสะดวกที่ห้าก็คือ online booking ค่ะเลือกวันเลือกคอร์สที่จะเรียนเดือนไหนวันไหนสะดวกแล้วค่อยจองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจดีๆที่ทางโครงการ Honda Safety Thailand ในนามของบริษัทไทย Honda Manufacturing นะคะต้องการส่งมอบให้กับสังคมไทยให้กับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ Honda นะคะก็อยากให้ทุกคนมีใบขับขี่ขับรถมอเตอร์ไซค์ต้องมีใบขับขี่ค่ะเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆแล้วก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยความรู้ที่ถูกต้องจริงๆนะคะ
เราจำกัดซีซีไหมครับว่าตั้งแต่ซีซีเท่าไหร่ขึ้นไปถึงจะได้สิทธิ์นี้
ตอนนี้เราให้ทั้งหมดเลยสำหรับผู้ที่ซื้อรถจักรยานยนต์ Honda ผ่าน Honda Wing Center ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กต่ำกว่า สี่ร้อย ซีซี หรือว่า Big Bike นะคะ ทุกทุก ซีซี ได้หมดเลยหรือแม้แต่ Cub House ที่เป็น รถจักรยานยนต์แนวคอนเซ็ปต์พิเศษเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับสิทธิ์นี้เหมือนกันนะคะ
ทีนี้ถามว่าไทยฮอนด้าเองเนี่ยคาดหวังเรื่องตัวเลขของ เอ่อการลดจำนวนอุบัติเหตุลงยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
คือจริงๆของโครงการนี้ค่ะเราตั้งเป้าไว้นะคะคาดหวังไว้ว่าน่าจะมีผู้ใช้เนี่ยสนใจมาเรียนมามาสอบใบขับขี่ที่เราเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะคะที่เรารองรับเตรียม capacity รองรับไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของผู้ใช้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามากันมากกว่านี้ เราก็ยินดีที่จะเปิด capacity ของเรารองรับให้กับผู้ใช้ได้ทุกคนเหมือนกันนะคะ ตามตามที่ต้องการเลยค่ะ เพราะเรามุ่งหวังที่อยากจะลดอุบัติเหตุให้กับสังคมไทยอย่างจริงจังค่ะ
สิบจังหวัดนี้คือแค่นำร่อง
ใช่ค่ะ เป็นเป็นโครงการนำร่องเพราะว่า เราต้องการให้ลูกค้าสะดวกในการเดินทางมาที่ศูนย์ คือถ้าเกิดว่าเปิดทั่วประเทศใน timing นี้เราก็เป็นห่วงว่าลูกค้าอาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางข้ามจังหวัดไปที่ศูนย์ฝึกของเราค่ะ เลยจะขอนำร่องจากพื้นที่รอบๆ พื้นที่ปริมณฑลของจังหวัดที่ศูนย์เราตั้งอยู่ก่อนค่ะ
ในส่วนของศูนย์นะครับในในส่วนของศูนย์ขับขี่ปลอดภัยหรือ Riding Park ของเราเนี่ยเรามีโครงการที่จะเพิ่มสาขาขึ้นอีกไหม
คือตอนนี้เรามีอยู่ สี่ ศูนย์ที่ดำเนินการเองโดยบริษัทไทย ฮอนด้า Manufacturing นะคะ แล้วเราก็ยังมีอีก สิบสาม ศูนย์ที่ร่วมมือกับร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda นะคะ ก็กระจายอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งศูนย์ของ dealer เนี่ยก็สามารถอบรมหลักสูตรใบขับขี่ได้เหมือนกัน แต่ว่าใน step แรกเราขอทดลองนำร่องกับศูนย์ของเราเองก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องของอนาคตเดี๋ยวขอดู feedback จากโครงการค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทาง Honda ให้ความสำคัญสูงสุดเลยเรื่องของมาตรการโควิดนะคะ ก็คือนักเรียนทุกคนที่จะมาเรียนเนี่ยจะต้องผ่าน เอ ที เค Test ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็เรามีเงื่อนไขก็คือเปิดถึง สิบสี่ วัน เอ ที เค Test ก็จะช่วยให้ลูกค้าสะดวกขึ้น แล้วก็ของครูเราด้วย แล้วก็ภายในบริเวณศูนย์ก็มีการทำความสะอาดตามมาตรการ มีการเว้นระยะห่างนะสวมใส่หน้ากากตลอดเวลา ทั้งครูผู้สอนไม่ว่าจะอยู่ในช่วงสอนหรือช่วงที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลางแจ้ง เราก็ให้ครูเราสวมใส่หน้ากากตลอดเวลาค่ะ